สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับเป็น King of Town นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องๆนะครับวันนี้เป็นเช้าที่สดใสนะครับ8โมง32นาทีนะครับ ตอนนี้ผมปรับให้นะฮะ ให้เงินทุกคนนะครับเข้ามาไม่จำกัดแล้วนะครับ ก็คือลด mod ฟรีนะครับ แล้วก็เงินไม่จำกัดด้วยนะครับส่วน VIP ก็จะไป
กู ID สี่กู ID สี่มึงดึงไปดิ
เติม point แบบ auto เอานะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะฮะ ผมกดตัวเอา
กู ID สี่มึงดึงไปดิ
หาตัว E ก่อน เฮ้ยน้องพี่หาตัว E ไม่ติดเดี๋ยวเดินวนกัน
นี่เปิดนี่ตรงนี้ตรงนี้พี่เวสตรงนี้ตรงนี้
พอดีอันนี้มันน้อย
ในตรงนี้ได้พี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้มาละโอเคแต่มัน distance มันน้อยฮะกันหน่วงฮะสแกน QR code อ้าว โอ้โห รูปนิ้วมือหายฮะเดี๋ยวต้องไปแก้ให้ใหม่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะ เงินของเรามีเท่าไหร่ยอดคงเหลือนี่เงินไม่จำกัดครับ นี่เราฝากเงินได้ไปเลยนะฮะ นี่ดูเงินเราใส่เท่านี้ก็
รถพี่รถพี่พีเพิ่มได้ไหมพี่
ได้ครับนี่เห็นไหม เงินเราไม่จำกัดนะครับรู้ว่าจะถอนเงินออกมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทุกคนมีได้เท่ากันนะครับ VIP ไม่มีนะครับเงินเซิร์ฟนี้ครับเหลือๆครับผมเนี่ยใครมีเงินก็ประมาณ
เบนไปเล่นระดับไปเล่นระดับกันพี่
ใช่ใครมีเงินก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผม warp ไปร้านสล็อตให้นะครับร้านสล็อตก็ประมาณนี้ปุ๊บนี่เลย ร้านสล็อตครับ0 บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะ mod V1 V2 นะครับ0 บาททั้งหมดนะครับ แรงๆอย่างนั้นนะฮะ
โอ้ตัวกูบั๊กเป็นอะไรของแม่งวะ
นี่ นี่ครับประมาณนี้เลยฮะในดิสผมก็นัวด้วยนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ น่าจะตอบโจทย์ครับสำหรับสายฟรีนะสาย VP ก็สามารถเติม point auto ได้เลยนะครับ กด F6 หรือ F11 นะครับ
พี่แจกไอ้นี่ไหมพี่
นี่
แจกตัวสอนไหมพี่
ไม่แจกครับผม
เฮ้ยเวส
อยากได้ตัวสอนว่ะ
ตัวก่อนหาไงอ่ะ
อยากได้ฟาร์มเอาครับ นี่ฮะ มาแล้ววู้โคตรเท่0 บาทก็เท่ได้ครับเฟียเฟียวายโคตรลั่นนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนี่ครับผมนี่ฮะประมาณ F6 ก็นี่ฮะ F6 ครับใครจะเติม point ก็กดตรงนี้นะครับ เลือกอ่างเปาครับ แล้วก็กดตกลงแบบนี้ นะแล้วก็ใส่ลิงก์ไปได้เลยนะครับ ลิงก์รู้สึกว่าภาพผมไม่ขึ้นอีกแล้วนะฮะ นี่ผมก็ทดสอบเติมไปแล้วประมาณนี้นะครับ
มึงไป ไอ้เรียวไปเรียกไอ้เซเลนไอ้เชี่ยอีชีเข้าดิ
point มาแล้วนะฮะหมวดหมู่นะครับประมาณนี้นะฮะ VIP วันเดียวนะครับ ก็สามารถได้นะฮะ1วัน20 บาทก็มีนะครับผมแล้วบอกใครไม่ค่อยมีเงินนะ เติม 20 ก็เล่นได้แล้วฮะ5วันมี 55 บาทครับ แล้วก็ 7 วันมี 100 ครับ แล้วก็ 30 นี่ก็มี 400 400 แล้วก็1,000ครับ เลือกเอาได้เลยนะฮะ แล้วก็แฟชั่นครับ 30 บาทครับ ตกกันได้1บาทครับแฟชั่นเยอะมากนะ ผมบอกก่อนแฟชั่นเนี่ยโคตรเยอะอ่ะไม่เชื่อกดดูนะฮะ ซื้อไปแค่1ชิ้นพอ ปุ๊บ โอ้โห ซื้อ item สำเร็จเดี๋ยวคอยดูแฟชั่นนะ นี่กดใช้ปุ๊บปุ๊
ไอ้เรียวมึงต้องเก็บอาวุธไม้บวกจากไอ้นี่ดิเรียว
บโอ้โห นี่ แฟชั่น 30 บาทนะครับ
เก็บอาวุธ
ใช้ได้ 30 วันนะครับแล้วแต่ใครจะใช้นะ
ไม้บวกไม้บวกจากไอ้ดอกดิ
นี่ประมาณนี้ นะฮะมีน้องกระต่ายมีคิวปิดนะฮะ
อย่าแยกกูนะกูจะเก็บกูลงจาก
และมีนี่หัวใจนะฮะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะฮะสาวสำหรับสาวๆก็ ผู้ชายชอบก็ได้ครับผมนี่มาเลยแบบนี้เลยฮะ ฟุ้งฟิงกันแบบนี้เลยครับผมจัดไป5สายแฟชั่นครับ30 บาทเท่านั้นครับ
ไอ้แย่งอาวุธกูทำเหี้ยอะไร
ชิวๆครับ ไป5ฝากด้วยครับประเทศเขียวทางครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ